สวัสดีครับผมชอโก้จาก ChocoBoy Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Origin Serve Global นะครับ คอนเทนต์ของเราในวันนี้ก็จะเป็นอัปเดตของวันที่ สอง ตุลาคมเนาะก็จะมีกิจกรรมครึ่งปีของตัวเกมนะครับ เข้ามาให้เราทำนะ ซึ่ง บอกเลยว่าค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วแล้วก็ยังมีอีกอีกส่วนหนึ่งก็คือน้องอนาตาชานะครับ จะเป็นไทโอนะเข้ามาแล้วเป็นตัว Limited Time นะครับอ่า รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นคล้ายๆกับน้องกวางหวนๆแต่ว่าเป็นสายโจมตีเนาะแล้วก็สวยด้วยอ่าก็นั่นแหละครับ ได้ยากนิดนึงนะก็แล้วแต่ แล้วแต่ใครพอมีงบอยากเติมก็เติมนะครับ ใครไม่ไหวก็ไม่ต้องเติมเนาะ <laughs> เอาเท่าที่เราไหวแล้วกันนะครับ แต่เดี๋ยวมาดูกิจกรรม อ่าครึ่งปีก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเข้ามาดูเลย Half Year Anniversary นะครับ ก็ เยอะเลยนะ ผมก็ยังไม่เห็นเลยยังไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ แต่มี อ่ามี Falling Deck หนึ่งอันครับ Half Year Anniversary Party หนึ่งอัน เดี๋ยวเราคลิกเข้าไปดูทีละอันเลยนะครับ รางวัลใหญ่ อันนี้คืออะไรวะ อ่าก็จะมีชุด Luna Swan นะครับ เป็นชุด คล้ายๆ Black Swan นะ อันน่าจะชุดเดียวกันเลย เป็นชุด Black Swan แหละครับ แต่เป็นชุดสีขาว เป็นชุด Luna แทนก็ ไม่สวย <laughs> สำหรับผมไม่สวยนะ มีอะไรอีกอันหนึ่ง pink ก็เป็นชุด เอาเหมือน Black Swan ทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่ามันเป็นชุดสีออก น้ำตาลน้ำตาลนะผมว่าก็เฉยๆนะ แล้วก็มีจับรางวัลใหญ่เป็นเหนียนเบอร์รี่แปดแปดแปดอันนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรนะครับ น่าจะเป็น อ่าในทุกๆสี่ทุ่มนะครับ ทุกๆหนึ่งนาทีจะมีการจับลอตเตอรี่ ห้าใบก็คืออ๋อเราน่า เราน่าจะมีลอตเตอรี่ของเรา ก็คือทุกๆสี่ทุ่มเนี่ยเขาจะมาจับฉลากในทุกๆหนึ่งนาที จับได้ของใครก็จะได้รางวัลนะครับมันก็จะเป็นรางวัลก็จะขึ้นมาเป็นตามนี้เลยเนาะข้างบนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราลองลองดูก่อนนะ อันนี้เรามาดูที่ Half Year ก่อนนะ อันนี้ก็มีกิจกรรมให้เราทำนะครับ เข้าเกมหนึ่งครั้งรับก็จะได้ตัว Half Year Coin นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว ticket นะครับอ่า ticket ก็อ๋อนี่ ticket ไว้จับรางวัลครับ เราก็รับได้เลยเนาะ มีอะไรเนี่ยยิง water ball สิบครั้งเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ผมยังงงๆอยู่นะ เพราะว่า ผมก็ยังไม่ได้ดูรายละเอียดนะครับ พอพอดีขึ้นมาแล้วมันขึ้นแชร์เกม อ่าโอเค ก็แค่กดแชร์เนาะ จริงๆกดแชร์กันแล้วก็ไม่ไม่ต้อง save ก็น่าจะได้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูยิงอันนี้กันนะครับ เอ มันไม่เห็นมีให้เราเลือกเลือก water ball เลยเนาะ ผมงงอะ่ะ ต้องทำยังไงวะ เดี๋ยวลองดูซิซื้อตรงไหน อ๋อ อ๋อ จับเวลาด้วย มีเปิดแผ่นป้าย โอเค เก็ต ใช้ความจำนิดนึงเนาะ ก็ถือว่าเล่นสนุกสนุกนะครับ ก็นี่เนาะ อ๋อ ก็ ถ้าเราทำภารกิจสำเร็จเราก็น่าจะได้เหรียญ Water Ball นะครับ เอาไว้ไปยิงนะ ก็ไม่รู้ว่าเล่นได้กี่ครั้งนะครับ วันหนึ่งนะ ก็ลองลองมาเล่นดู เดี๋ยวลองเราลองเล่นดูก่อนนะครับ แต่เกมมันน่ารักดีเนาะ มีอะไรมาให้เราเล่นเรื่อยๆเลย โอเค เล่นได้สองครั้งต่อหนึ่งวันนะครับ ก็พอแล้ว ปิ๊งปอง อ่า อันนี้ก็คือเป็นภารกิจใน weekly นะครับ เล่น สำเร็จสามครั้ง เจ็ดครั้ง สิบสองครั้งนะครับ ก็เล่นในมาเล่นทุกๆวันนะ วันละสองเกมก็ได้แล้ว ไม่ต้องเล่นทุกวันก็ได้นะครับ อย่าลืมเข้ามาเล่นนะครับ เข้ามารับ quest กันด้วยเนาะ แล้วก็เนี่ย อ่าลองลองไปดู เดี๋ยวลองเล่นอีกตาหนึ่ง โอเคก็เราลองมาเล่นดูได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ลูกลูกลูกบอลเนาะมายิงน้ำมายิงใส่ตัวเฟนเรียนะครับ ลองยิงไปเลยสิบลูก นี่ก็ เออ ถ้ายิงยิงยิงครบก็จะได้น่าจะได้อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ โอ้ อันนี้มันตั๋วไอ้นี่ด้วยนะ มีโอกาสได้ตั๋วที่เอาไปแลกปีกวาคิลี่นะครับ นะโอเค ก็การ์ดเฟนเรียนะครับ เรามาดูตรงนี้ได้นะครับ ว่าโอกาสยิงแล้ว ยิงแล้วได้ได้ของมีอะไรบ้างนะครับ ก็ของก็ตามนี้เลยเนาะ แอบดีอยู่นะครับ เพราะว่าได้ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็น อ๋อ แต่ละแต่ละสีมันจะไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ถ้าเป็นสีส้มก็คืออันล่างสุดจะมีโอกาสได้การ์ด ได้ของดีอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นสีม่วงก็จะมีโอกาสได้ตามนี้นะครับ แลกการ์ด Mystic Gacha อ่า อันนี้ก็เผื่อไปสะสมแลกแต้มวอลคิรี่อ่าอันนี้อันนี้ของสำคัญเลยครับ ก็เป็น Epic Card Fragment เนาะ อันนี้ เฟียวนะ เอามาเป็นเขาเรียกว่าเป็น การ์ดม่วง ส่วน Blue Water ก็จะเป็นของธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็ ไม่แย่นะครับ ก็เป็นของฟรีแล้วกัน เป็นของฟรี มี Enhance คูปองให้ด้วยประหยัดเงินในการออฟโมล่าคอยเพราะเขาน่าจะรู้ว่าเราต้องการต้องการนะครับ ส่วนถ้าเราทำอันดับได้ก็จะมีนี่ อ่า เป็นของ Portrait เดี๋ยวลองลองอ่านการ์ดหน่อยนะครับ เมื่อได้รับ damage มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่อัญเชิญ Doppelganger of Fenrir ออกมานะครับ ร่างแยกจะโจมตีเป้าหมายที่สูงสุด สิบ ตัวในระยะ สาม เมตร เป็นระยะเวลา สอง วิ cooldown สามสิบ วินาทีนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกัน อ่านความสามารถแล้วก็รู้สึกแปลกๆนิดนึง แต่ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ มีอันดับกิลด้วยนะครับ สงสัยน่าจะ ขึ้นกับกิลด้วยนะ กิลดี้น่าขึ้นขึ้นมาเป็นที่หนึ่งครับ โอเค คนน่าจะตื่นมาเล่นกันเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา อันนี้ก็เราก็ข้ามไปก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปนะครับ อ่า พอเรายิง water ball เสร็จปุ๊บเราก็มารับของตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีใช้จ่ายเหรียญเบอร์รี่หรอ อ๋อ ถ้าเราใช้จ่ายเหรียญเบอร์รี่ครบ หนึ่งพัน นะครับ เราก็จะได้รับ อ่า ตั๋วสุ่ม อ่า เหมือนลอตเตอรี่อ่ะ เพิ่มหนึ่งทุกๆ ตามตามตามนี้เลยครับ ห้าสิบ ได้หนึ่งใบ สองร้อย ได้หนึ่งใบ ห้าร้อย ได้สองใบนะครับ แล้วก็ หนึ่งพัน ได้สองใบ ก็ตกหนึ่งวันหนึ่งเราจะได้ทั้งหมดเพิ่มอีกหกใบนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้ทำนะ เราก็ข้ามไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู Bowling Deck ต่อนะครับ อันนี้จะเป็น คล้ายๆจับ จับของเนาะ จับเนี่ยจับคล้ายๆกับลอตเตอรี่แหละ แต่ว่า อ่ามันจะมีของที่เป็นของสำคัญสำคัญอย่างเงี้ยอยู่ว่าอันน่ะอันนี้น่าจะคงเหลือ เท่านี้แล้ว แล้วก็อาจจะมีการอัปเดตเพิ่มทุกๆสามชั่วโมงต่อจากนี้หรือเปล่าทุกสี่ชั่วโมงหรือเปล่าใน Prize Pool นี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าเราเราสามารถหา ไอ้ตรงเนี้ยได้จากไหนกันบ้างนะครับ ไอ้ที่เป็นดอกไม้สำหรับเปิดเนี่ยครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู Festival Store ก่อน อันนี้เราแลกได้จำกัดการซื้อสองอาทิตย์นะได้ทั้งหมดหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยอันนะครับใช้ทั้งหมดสิบเหรียญแล้วก็ โปรโมชั่นตรงนี้อ๋อตรงนี้ตรงนี้ซื้อได้เหมือนกันนะครับซื้อได้ด้วยเพชรหรือเปล่าเนาะอ่ายังไม่เห็นนะอ่ะนี่ไงซื้อได้ด้วยเพชรวันละสองอันนะครับโอเคเราซื้อเลย แล้วก็เดี๋ยวนะมี ตัวลดราคาอันนี้จำกัดการซื้อห้าก็คือน่าจะบังคับเราซื้อทุกวันแหละวันละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแมวนะครับเดี๋ยวผมซื้อเลยแล้วกันนะเพราะว่าเรามีแมวรายวันอยู่แล้วเนาะ มี ตัวนี้ด้วยเนาะ อะไรเนี่ย อ๋อตัวสุ่มตัวสุ่มกาชาของอนาตาชานะครับอันนี้ก็ซื้อได้ ทั้งหมดหกอันก็ได้ทั้งหมดสามสิบครั้งนะครับเพราะว่าหนึ่ง หนึ่งอันมันจะได้ทั้งหมด อ่าห้าใบเนาะหก ห้า หก สามสิบเนาะสามสิบก็ สามพัน เพชรนะครับได้ได้สุ่มเดี๋ยวผมซื้อเลยไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็เป็นแพ็คอนาตาชานะครับแต่ว่าผมเฉยๆนะเดี๋ยวผมซื้ออันนี้ก่อน ที่ยิงลูกบอลม่วงนะครับอันละห้าสิบเพชรซื้อสักสิบอันละกัน เรามาลองยิงดูเพชรจะหมดละแป๊บเดียว โอเค เดี๋ยวผมเหลือน้อยนิดนึงนะเดี๋ยวผมซื้ออันนี้ก่อนของสำคัญเลยเพราะว่าผมไม่มีตังค์นะครับ Eden Chest Coin นะครับซื้อแล้ว ค่อยๆซื้อแล้วกันอ่ะโอเคบาย โอเคเดี๋ยวเราลองมาลองลองจับดูนะครับตอนนี้ผมได้มา เจ็ดอันแล้วเดี๋ยวผมลองแลกในนี้แวบๆเนี่ยแลกแลกได้วันละ กี่อันก็ได้แลกได้วันละกี่อันก็ได้นะแต่มันได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยอันนะครับเดี๋ยวเราลองจับทั้งหมดสิบ ยี่สิบครั้งดูแล้วกันโอเคยี่สิบครั้งน่าจะพอ เออขอโทษครับยี่สามสิบครั้งนะเดี๋ยวลองลองจับดูเล่นๆนะครับว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราลองจับดูเลยอ่าโอเคไป ตึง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  อุ้ยได้การ์ดเหรอได้อะไรวะ เอ เหมือนเราจะได้ fragment ไหมหรือว่าเราได้ได้ตัวตัวตัว sigil มาอ๋อเราได้แค่ fragment เราไม่ได้ตัว sigil มานะครับถึงว่าว่ามันไม่ขึ้นชื่อถ้าได้แล้วมันน่าจะต้องขึ้นชื่อนะครับ อันนี้ดีนะเนี่ย เขาบอกว่าการ์ดในรอบนี้จะมีอย่างน้อยหนึ่งใบที่เป็น limited limited จาก prize pool นะครับ ก็คือจะมีอย่างน้อยหนึ่งชิ้นที่จะเป็น limited จากด้านล่างนะครับ ก็คือมีโอกาสได้หมดหมดนี่เลยอย่างน้อยหนึ่งอันจากข้างล่างนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองสุ่มใหม่นะครับ ตึ้ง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  โอเค ไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเรา นี่มีมีรูทด้วยนะว่าเราขาดตังค์มี Eden Coin ให้เราด้วยนะครับ ไป อันนี้ได้เป็นอะไรวะ optional sigil หรอ ก็ไม่แย่นะ อันนี้ก็ดีนะครับ ก็ของฟรีนะ เหลือครั้งสุดท้ายไป โอ้ดีอ่ะ อันนี้ผมชอบ ผมอยากได้นี้สุดเลย เพราะว่าเอาไว้รีเฟืองแดงนะครับ ก็ โอเค หมดแล้ว อันนี้มันเป็นฉาดนะเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ เพราะว่าอันนี้ไม่รู้ว่ากี่อันจะจะผสมได้หนึ่งอันนะครับ เป็นโอ้ดีเลย อันนี้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นฉาเป็นสุ่มหรือเปล่า เป็นสุ่มไอตัวเศษ สีทองนะครับ ก็หมดแล้ว เพื่อนๆก็อย่าลืมมาลองเล่นกันดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไป Ace Challenge นะครับ อ๋อ อันนี้เราเล่นไปแล้วนะครับ ก็เป็นไอตัวเปิดไพ่นะครับ แล้วก็ มีภารกิจเนื้อเรื่องด้วยนะ อ๋อ โอเค นี่เห็นไหม เล่นครบตาม ตามเออถ้าทำภารกิจครบตามตามที่เขาบอกก็จะได้ของได้อะไรตามที่มันขึ้นมาโชว์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นก่อน ส่วน Battle of Fenrir ก็เหมือนเดิมนะครับ เรายิงลูกบอลนะครับ เรามีลูกบอลม่วงอยู่ เดี๋ยวเรายิงลูกบอลม่วงนะครับไปยิงจุดจุดจุด ก็โอเค คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็มี Half Year Flashback กิจกรรมครึ่งปีนะครับ วันนี้เป็นวันที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ที่ผมเล่นเกมนี้แล้วอ๋อให้เราดูนะครับว่าการเดินทางของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ น่ารักจัง เกมก็ขยันหาคอนเทนต์มาให้เราเนาะดูดิ เคยถ่ายรูปด้วย สองร้อยยี่สิบสี่ ครั้ง ตกปลา สามพันหกร้อย ครั้ง แชร์ประสบประสบการณ์ สิบสอง ครั้งเนาะ อันนี้อะไรวะ อ๋อใช้เวลากับ map ไหนมากที่สุดก็คือการ์ดเฮมนะครับ อ๋อไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่าการ์ดเฮมมันเป็นที่เก็บเวลนะครับ อยู่เลยแล้วร้อยชั่วโมง <laughs> ผ่านด่านดิน สามร้อยเก้าสิบสี่ ครั้งใน Nightmare Temple นะครับ dungeon ที่ลงเยอะที่สุด เยอะจริงๆนะ เพราะว่า เอ่อ พากิวลงนะครับ ผมช่วยคนไปแปดร้อยห้าครั้งไม่รู้เยอะหรือเปล่าก็น่าจะเยอะอยู่นะครับส่วน อีเวนต์กลางเมืองนี้น่าจะไม่ไม่ไม่ร่วมหนักที่สุดแล้วคือไอ้เต้นๆนะครับ เสียเวลา อ๋ออันนี้ก็ มีเพื่อนทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบสองคนมีสื่อสารกันบ่อยสุดคือ คืออีฟนะครับอีฟนี่เป็นหัวหน้ากิลเนาะเป็นหัวหน้ากิลย่อมๆเลยของกิลที่ผมอยู่นะครับคุยกันไปสามร้อยห้าสิบสองประโยคมัน จำจับขนาดนี้อ่าแล้วก็มี คนที่ปาร์ตี้บ่อยสุดก็นบหมูหมูนี่เองครับเจ้าเก่าพ้าของเรานะครับปาร์ตี้บ่อยเพราะว่าตี้กันด้วยแล้วก็ ล่าบอสด้วยกันทุกวันนะครับและแถมยังมีเขาเรียกอะไรอ่ะช่วยกันลงดันด้วยนะครับไม่แปลกเลยที่จะตี้เยอะสุด เพื่อนผมเองนบหมูหมู <laughs> ตายไปเจ็ดพันครั้งเออเดี๋ยวน่ารักดีนะเพื่อนๆเราเข้ามาดูนะครับผมว่ามันก็เขาทำแบบทำมาดีอ่ะ อันนี้เป็นครึ่งปีแล้ว อ๋อมีวันที่เล่นนานที่สุดคือยี่สิบสี่ชั่วโมงวันนั้นผมน่าจะไม่ได้ปิดคอมแหละ สถิติเขาแน่นนะเนี่ย ไปเช็คอินตึ้ง น่ารักดีนะครับก็ผมเซฟเก็บไว้ก่อน โอเค แล้วก็มี Half Year Anniversary Shop ก็อันนี้รู้ๆกันอยู่แล้วไม่มีอะไรนะครับ โอเคกิจกรรมคร่าวๆก็น่าจะหมดประมาณนี้แล้วเนาะไม่ ไม่มีอะไรเท่าไหร่ละ เดี๋ยวเราไปนี่อ้อนี่มีแจก ขอดูแป๊บหนึ่งครับมีแจกของด้วย รับเลยเราจะได้ไปสุ่มเลยนะครับ เอาเพราะว่ามันเอาไว้ยิงบอลลูนได้นี่บอลลูนม่วงบอลลูนม่วงก็มีโอกาสได้ของดีนะครับ นี่ ขอเป็นคริสตัลกาชานิสติกนะผมจะได้เอาไปสะสมซื้อชุดวานะครับ <laughs> เวลาเราขออะไรมันไม่ได้นะสังเกตไหม มันจะได้อะไรมันจะได้อะไรที่เราไม่ได้ขอครับ โอเคอันนี้ ไปสิบครั้ง เดี๋ยวเราทำภารกิจกันก่อนนะครับ มีภารกิจให้เราทำด้วยเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปปิดท้ายกิจกรรมนี้ด้วยการสุ่ม น้องวาไคลี่แล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นตัวใหม่ที่เข้ามาแล้วก็ น่าจะคนน่าจะชอบกันนะครับ อีเวนต์ อ่าเขาเรียกว่าอะไร quest ที่ให้ทำคงไม่ยากครับ คงน่าจะคุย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 แล้วก็น่าจะเสร็จ เดี๋ยวลองดูเนาะ โอเค ไม่น่ามีอะไร น่าจะคุยคุยคุยครับ เดี๋ยวเราทำให้เพื่อนๆดูไปเลยนะว่าทำประมาณไหนนะครับ โอ้ เป็น quest quest ยาวอยู่นะ ปกติ quest พวกนี้ทำแป๊บเดียวเสร็จละ โอเค เสร็จแล้วก็กลับไปที่พรไหม แล้วก็เราไปรับของครับ อืม เสร็จแล้ว เรียบร้อยครับ หนึ่งวัน ก็ quest คร่าวๆก็เท่านี้เนาะ เราก็จะได้เหรียญมา อ่า เพิ่ม โอเค พอถ้าเหรียญเราได้ได้ได้เหรียญมาเพิ่มแล้วก็ไปครับ ไปสุ่มต่อ ของฟรีนะครับ เราต้องจัดให้หมดนะครับ ไปครับ อย่าลืมเข้ามารับตรงนี้ด้วยนะ มันเป็นจับอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำภารกิจใช้แมวครบแต่ละวันก็จะได้นะครับ โอเค มาเรามาจับอีกที่ ขอเป็นแฟกเมนต์นะครับ โอ้ ได้นี้อีกแล้ว ไม่อยาก ไม่อยากได้เลยนะครับ โอเคหมดแล้วก็ เดี๋ยวเราไปเปิดน้องอนาตาชากันดีกว่านะครับ ก็เชื่อว่าการันตีแหละครับ เพราะว่ามันการันตีทุกดอกอยู่แล้วนะ สัตว์เลี้ยงเนี่ยผมมันผมไม่เคย ไม่การันตีเลย เหมือนจะยังไงก็การันตีทุกรอบ ทุกรอบจริงๆครับ ไม่เคยไม่การันตีเลย เดี๋ยวเรามีอ่ามีตัวสุ่มตรงนี้นะนิดนึงนะครับ แล้วก็ ได้มาทั้งหมดหนึ่งร้อยใบนะครับ เปิดไปเลย ได้อะไรไม่รู้ หนึ่งร้อยใบขอสักตัวหนึ่งแล้วกัน จะได้ให้มันเป็น tier tier หนึ่งนะครับ เพราะว่า คงเอาแค่นั้นแหละ เอาแค่ปลด Attack อะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาแลกตรงนี้ได้นะครับ นี่เราแลกได้เนี่ยร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ เจ็ดร้อยยี่สิบเหมือนเดิมเนาะ ใครเอา tier สามก็จะมาจบกันอยู่ที่ถ้าสวยๆก็เจ็ดร้อยยี่สิบโล เป็นอย่างน้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราสุ่มเลยนะ น้องวาคิรี่ เดี๋ยว สิบทำไมมันเร็วจังเลย ชื่อขึ้นไหม ชื่อไม่ขึ้น ยี่สิบใบแล้วนะ ข้ามเถอะครับ สามสิบ สามห้า สี่สิบ โอ้ย เห็นละท้อเลยครับ อย่างนี้ เมื่อกี้กระเป๋าเต็มแล้ว เดี๋ยวผมย่อยแป๊บหนึ่ง มันได้ยากอ่ะ จริงๆนะมันผมก็ไม่ค่อยคาดหวังว่าผมจะได้มันหรอก เพราะว่ามัน มันได้ยากอ่ะ ห้าสิบใบแล้ว ดูดิครึ่งทางเลย ยังไม่มี ยังไม่ดูมีวี่แววว่าจะได้เลย ยังไงก็น่าจะการันตีครับ ตัวใหม่ยังไม่ออกให้ผมเลยออกแต่ตัวเก่า อุ๊ย ออกก่อน โอ้ ออกที่โลเท่าไหร่เนี่ย โลที่โลเจ็ดสิบนี่ <laughs> อันนี้ตื่นเต้นนะ ผมไม่เคยออกก่อนร้อยยี่สิบเลย น่าจะครั้งแรกๆเลยเนี่ย ใช้นี่ โอ้โอเค ตัวใหม่ อุ้ยได้มาสองตัวเลยใช้นี่ โอเค ก็ ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าผมได้มาแล้ว อันดาตาชาไทโอ เดี๋ยวนะ ดูก่อนอ้อเป็นตัวนี้นะครับ จริงๆผมชอบขั้นสามนะ มันเหมือนพวกอีวาเกเลียนอะพวกพวก กันดั้มอะไรเงี้ย ขั้นสิบมันดูเวอร์วังไปหน่อยหนึ่งเอา มันดูแบบอลังการไปนิดนึงนะ ผมว่าขั้นสามมันสวยดี โอเคก็ เดี๋ยวเราแลกกันมาอีกตัวหนึ่งเลย เพราะว่าเราจะได้ เขาเรียกว่าอะไร เราจะได้เป็น tier หนึ่งนะครับของน้องนะ เพื่อปลด Attack สี่นะครับ ใครที่ ยังไม่เคยดูคลิปผม อย่าลืมไปดูคลิปผมนะ มันจะมีบอกเอาไว้อยู่ว่าทำไมเราต้องปลด tier จาก tier ศูนย์เป็น tier หนึ่งนะครับ เพราะว่าเวลาเราปลดเจ้าน้องที่มันเป็นอ่าเนี่ยครับปลดขั้นหนึ่งอะครับ พอเราโปรโมทพูดเราจะได้ Attack กับ P Attack กับ M Attack อย่างละสี่นะครับ แล้วก็ปลดเลย อ่าเราก็ได้แล้วสี่ครับเป็น stat ถาวรนะทำทุกตัวเนี่ยได้ขึ้นมาเยอะมากเลยนะอย่าลืมไปทำนะครับ อันนี้ แนะนำนะครับต้องไปทำนะครับ ส่วนเรื่อง skill ของน้องเดี๋ยวเรามาคุยกันคลิปแยกแล้วกันเนาะเพราะว่าคลิปนี้อยากให้เป็นรวมๆแบบนี้นะครับ จะได้เห็นภาพรวมมากกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับคร่าวๆคลิปกิจกรรมครึ่งปีของวันนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย